พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและนิติเนติบัณฑิตไทยนะครับผม วันนี้นะครับจะให้ความรู้เกี่ยวกับ การที่คนเรานะครับถึงแก่ความตายแหละครับหรือว่าสิ้นชีพลงนะครับแต่เรามาดูตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับว่าการตายผิดธรรมชาติมีอะไรบ้างครับเราจะเห็นนะครับตามมาตราที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ เมื่อปรากฏชัดหรือมีเหตุอันสมควรนะครับว่าบุคคลใดตายโดยผิดธรรมชาติหรือการตายในระหว่างการอยู่ในการควบคุมของเจ้าพนักงานนะครับ ให้มีการชันสูตรพลิกศพนะครับเว้นแต่นะครับผม โดยการประหารชีวิตนะครับการตายโดยผิดธรรมชาติได้แก่นะครับ อนุหนึ่งนะครับหรือวงเล็บหนึ่งนะครับ ฆ่าตัวตายนะครับวงเล็บสองครับถูกผู้อื่นทำให้ตายนะครับ วงเล็บสามครับถูก สัตว์นะครับทำร้ายตายนะครับ วงเล็บสี่นะครับตายโดยอุบัติเหตุนะครับวงเล็บห้าครับตายโดยยังไม่ได้ปรากฏเหตุนะครับอันหมายความว่านะครับ ถ้าการตายโดยผิดธรรมชาตินะครับผมแสดงว่านะครับผม จำเป็นต้องมีการชันสูตรพลิกศพตามกฎหมายครับเพื่อให้ทราบถึงว่า สาเหตุการตายของ ผู้ตายนะครับ เพราะว่านะครับผมหาก การตายโดยธรรมชาติหมายความว่าการที่แกนสมองนั้นนะครับผมหยุดทำงานนะครับผมหรือว่าการตายปกติแต่ถ้าการตายโดยผิดธรรมชาติกฎหมายบังคับให้ต้องมีการชันสูตรพลิกศพตามกฎหมายนะครับเพราะว่าเป็นการตายโดยผิดธรรมชาตินะครับ การฆ่าตัวตายนะครับก็ถือว่าเป็นการผิดธรรมชาติเพราะว่า การฆ่าตัวตายนั้นอาจจะไม่ตายโดยการฆ่าตัวเองอาจจะถูกผู้อื่น สังหารนะครับผมแต่ ผู้ร้ายนะครับอาจจะทำให้ผู้ตายนะครับ ทำทีเป็นฆ่าตัวเองตายนะครับ ถูกผู้อื่นฆ่าให้ตายนะครับก็ต้องมีการนะครับผมทำให้ตายนะครับ ก็ต้องมีการชันสูตรพลิกศพครับเพื่อให้ทราบว่าผู้ที่ทำให้ถูก ผู้นะครับผมผู้ที่ นะครับผมฆ่าผู้อื่นนะเป็นผู้ที่ สังหารจริงหรือไม่ถูกสัตว์ทำร้ายให้ตายนะครับ ก็ต้องมีการ ตรวจ ชันสูตรพลิกศพว่าสัตว์ที่ถูกทำร้ายนะครับผมว่า เป็นสัตว์ที่ผู้ร้ายนะครับปล่อยให้ ถูกทำร้ายให้ตายหรือไม่หรือว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับหรือโดยการตายอุบัติเหตุเหมือนที่กล่าวไปอาจจะเป็นการเพิ่มเติมอาจจะเป็นการถูกรถชนอย่างเงี้ยผม ก็จะมีการชันสูตรพลิกศพตายโดยไม่ได้ปรากฏเหตุอื่นนะครับผม เช่นอยู่ดีๆก็ตายไปแล้วนะครับผม แล้วไม่มีรอยเลือดไม่มีอะไรนะครับผมก็จำเป็นต้อง มีการชันสูตรพลิกศพตามกฎหมายนะครับ จากความรู้ที่ให้ไปก็เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับผม ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลนะครับขอกล่าวกับท่านว่านะครับหากท่านไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจนครับมีสภาทนายความ มีทนายความให้คำปรึกษานะครับ แก่ท่านฟรีครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนจริง ขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่โลทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยสวัสดีครับ